พูดอีกแหละ ผมจะได้อะไรผมจะมีอะไรท่าน ยากนะอ่ะคุยไปไหนเดี๋ยวผมไปหมอดูแล้ว อ่าเชิญนะครับที่ ทำภารกิจส่วนตัวทั้งกายทั้งใจเตรียมความพร้อมนะครับเราจะได้เข้า ได้มาร่วมกัน บุญจากการทำทาน บุญจากการรักษาศีลบุญจากนาวันนี้การมานั่ง บุญเกิน ได้มากกว่าการทำทาน ไปเรื่อยๆนะครับ วิปัสส นานะครับท่านนำพวกเราเข้าวิปัสสนากรรมฐานแล้วได้บุญขนาดไหนเราก็จะอย่างที่ผม เห็น ได้พบเจอได้ด้วยตนเอง ตรงนี้บางคนมาทำตรงนี้ได้พบประสบความสำเร็จเลยครับ นะครับที่ การทำบุญที่สีกันประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับบางท่านรวยมากเลยนะครับหลายหลายล้านเลยนะครับแต่ผมก็ยังแปลกใจเอ๊ะผมก็ทำบุญมาหลายปีนะผมทำไมยังไม่ได้สักทีนะผมไม่มีเหมือนเขาสักทีก็อย่างที่ผมเรียนให้ฟังเนี่ยเนื่องจากที่ดินผมเนี่ยต้นทุนบุญผมเนี่ยโอ้โหผมเป็นคนบุญน้อย ต้องสะสมให้อีกเยอะ ได้มาที่นั่นนะแล้วไม่รู้ว่าชาตินี้จะถึงขนาดนั้นไหมนะครับก็คงได้มาขนาดนี้แล้วก็คงไปเรื่อยๆก็เท่าที่จะทำได้นะครับหลายท่านบอกว่ามาทำบุญที่วัดศรีกันเนี่ยเพียงครั้งเดียวแค่ ครั้งไปถูกหวยเลยก็มีนะครับ ประสบความสำเร็จเรื่องโน้นเรื่องนี้เลยก็มี มากลับมาแก้บนก็มีนะฮะหรือว่าตั้งจิตทำทานมาเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นบุญของท่านไปนี่ต้องขออนุโมทนาครับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จก็ดีที่ท่านที่กำลังเจริญภาวนากำลังกำลังสะสมบุญอยู่ก็ดีนี่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสเดินทางมายังบริเวณลานบุญของวัดศรีกันและก็ทำบุญกับวัดศรีกันมาโดยตลอดนะครับ ทางวัดศรีกันเรามีกำหนดการทำบุญต่างๆที่ทั้งที่ผ่านมาและก็เป็นลำดับต่อไปหลังจากบุญของการ สวดมนต์ข้ามปีในในช่วงของวันนี้แล้วนะครับบุญต่อไปที่จะเป็นงานใหญ่เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะ น่าจะเป็นบุญของการ เข้าสู่เทศกาลวันพระสำคัญก็คือวันมาฆบูชา ได้เป็นวันมาฆบูชาซึ่งจะเป็นวันแห่งความรัก ซึ่งทางทาง วันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์เป็นวาเลนไทน์ใช่ไหมแต่ทางของไทยของพุทธศาสนาเรา ก็เป็นวันแห่งความรัก ก็คือวันมาฆบูชานะครับถามว่าทำไมถือว่าเป็นวันแห่งความรักล่ะครับเพราะเกิดความรักในพระพุทธศาสนาไงโดยพระพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ รูปใช่ไหมฮะ ได้ ไม่ได้นัดหมายแต่ว่ารวมใจกันนะครับได้ตั้งใจกันที่จะไปกราบพระพุทธองค์ในวันมาฆบูชานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นวันที่เป็นความรักอันความรักความศรัทธาความนับถือความเคารพนอบน้อมในพระพุทธองค์เนี่ยพระอรหันต์ตั้งพันกว่ารูปนะครับได้ตั้งจิตตั้งใจเป็นใจหนึ่งน้ำเดียว น้ำหนึ่งใจเดียวเดินทางไปหาพระพุทธองค์วันนั้นจึงถือว่าเป็นวันมาฆบูชาเห็นเห็นไหมฮะเป็นวันแห่งความ เป็นเดือนตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ด้วยซึ่งวันมาฆบูชาเนี่ยก็จะเป็น ช่วงของเทศกาลวันใหญ่เนี่ยทางวัดเราก็จะจัดให้มีการปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญภาวนานะครับ อาจจะมีคณะอุโบสถศีลไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกามาสมาทานศีลแปดรักษาศีลกันนะครับในขณะเดียวกันนอกจากรักษาศีลพระอาจารย์ก็จะได้นำพวกเราในการ เจริญมนต์สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นมีการเทศสั่งสอนคำสอนต่างๆหลายท่านที่รู้น้อยก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นหลายท่านที่ไม่มีความรู้เลยก็ได้บางท่านได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับจะได้รู้ธรรมะเพิ่มมากขึ้นได้ วัตถุได้อุปกรณ์ในการเดินทางนะครับอุปกรณ์เดินทางนั้นก็คือกำลังใจนะครับกำลังใจในการเดินทางในภพต่อไปในวันต่อไปเขามีคำพูดอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า วันนี้กับชาติหน้า ไม่รู้อันไหนจะมาถึงก่อนกันงงไหมฮะ พรุ่งนี้ก็ต้องมาถึงก่อนอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็พรุ่งนี้แล้วถูกไหมฮะแล้วทำไมบอกว่าชาติหน้าอาจจะมาถึงก่อนแล้วไม่แน่ไงบางคนเนี่ยยังไม่ถึงทันได้พลันถึงพรุ่งนี้ก็มีอันเป็นไปนะครับเยอะนะครับหลายท่านคงจะเคยมองเห็นบางท่านไปนั่งชมกีฬาอยู่นะครับนั่งเชียร์มวยอยู่เนี่ยสนุกสนานเฮฮานะครับปรากฏว่าต้อง ต้องจบชีวิตแล้วครับน็อกอยู่กลางอยู่กับโต๊ะเก้าอี้เลยแสดงพรุ่งนี้มาไม่ถึงนะครับนี่แหละครับที่เขาบอกว่าวันนี้พรุ่งนี้กับชาติหน้าเนี่ยอันไหนจะมาถึงก่อนไม่รู้ นะครับโฆษกพิธีกรเคยเห็นนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้แน่นะหวังว่าไม่ใช่นะพูดพูดอยู่เนี่ยนะครับพูดถือไมค์อยู่เนี่ยเคยเห็นไหมฮะบางคนร้องเพลงอยู่ดีๆเนี่ยไปเลยนะ อ่าเคยเห็นคลิปไหมฮะอ่า พี่สมพรบอกเคยเห็นนะอย่างที่ผมว่าเนี่ยเป็นโฆษกพูดอยู่ดีๆอย่างนี้แหละบางคนร้องเพลงอยู่ดีๆเลยนะครับ ประกาศข่าวอยู่ดีๆเลยนะครับ ก็วูบไปเลย เนี่ยประกาศว่าพรุ่งนี้จะมาปีใหม่มาไม่แน่นะคนเราเนี่ยไม่คือไม่สามารถกำหนดได้นะครับ วันเวลาผ่านไปนั้นอธิษฐานบุญเอานะครับว่า ผมก็เหมือนกันก็ขอให้ถึงพรุ่งนี้นะ <laughs> ขอให้ถึงพรุ่งนี้ขอให้มีอายุยืนยาวนะครับ กุศลวันนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้เป็นต้นครับอยู่ไปอีกสักระยะหนึ่งนะอย่างน้อยขอเท่าพระพุทธองค์นะสักแปดสิบก็ยังดีนะครับ แล้วแต่บุญบารมีท่านที่จะสร้างมาก็แล้วกันทุกท่านที่มานี่เหมือนกันอธิษฐานอย่างเดียวนะครับหลายๆอย่างแรกเลยของเลยนะอย่าอธิษฐานรวยเลย อธิษฐานให้สุขภาพแข็งแรงให้มีวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับเพราะถึงแม้ว่าเรารวยขนาดไหนเรามีเงินขนาดไหนแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีนะก็จบเหมือนกันนะ อ่าไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เงินนะหลายๆคนเนี่ยมีเงินในธนาคารนะเยอะเลย เขาบอกว่าเวลาเรามางานศพเนี่ยงานศพที่เขาเผาเนี่ยนะ มีพระผมเคยเทศอยู่ บอกว่า ญาติโยมทั้งหลายรู้ไหม ผู้ผู้ที่นอนอยู่ในโรงเรือนอันน้อยนิดอยู่ในขณะที่เบื้องหน้าเรานี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะ หมดลมหายใจไปขณะนี้มีเงินเหลืออยู่สองร้อยล้าน <laughs> เห็นไหมฮะมีนะครับบางคนเหลือสองร้อยล้านนะครับบางคนเหลืออย่างทนายวสันต์นี่ผมว่ามีต่ำกว่าสิบล้านนะเนี่ยใช่ไหม ตอนนี้ใช่ไหมฮะอ่าใช่ไหมฮะหลายคนเนี่ยมีเงินอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าจะได้มีโอกาสได้ใช้ไหมใช้สิครับผมเอามาไว้ใช้ตอนแก่ไงใช่ไหมฮะรอรอแก่มาผมก็จะได้ใช้นะทุกคนคิดอย่างนี้นะแต่หลายคนเนี่ยนะก็ไม่คิดถึงว่าวันนี้จะเป็นวันของเราพระพุทธองค์ท่านสอนบอกว่า ต้องไม่ประมาทกับชีวิตนะครับ ต้องไม่ประมาทกับชีวิตคำว่าไม่ประมาทชีวิตนั้นอย่ารอวันพรุ่งนี้อย่ารอเดือนหน้าปีหน้าเพราะนั่นเป็นอนาคตไม่แน่นอนนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินและจ่ายสักอย่างเดียวนะ พี่ทนายวสันต์ พี่เงินมาบริจาคเยอะแยะขนาดนั้นนะใช่ไหมพี่ก็ควรจะเก็บ แต่ไม่ประมาท ท่านไม่ให้ประมาทแม้แต่ลมหายใจนะครับลมหายใจเข้าหายใจออกนะครับต้องมีสติอยู่ตลอดต้องไม่ประมาทตลอดนะครับ ถ้าหากว่าจะต้องทำความความชั่ว ถ้าหากว่าจะต้องทำความชั่วนะครับ ไม่ทำซะดีกว่า นะ ถ้าจำเป็นจะต้องทำชั่วเนี่ยไม่ต้องไม่ทำเลยดีกว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆดีกว่าเพราะว่าเวลาที่เราจะทำความดีนะมีมีเหลือน้อย มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเอากำลังกายเอากำลังใจที่เรามีเนี่ยไปสร้างความดีไว้ในไว้ใช้ในนาทีต่อไปไว้ใช้ใช้ในพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าดีกว่าใช่ไหมฮะ วันนี้เรามีโอกาสจะมา ขอขมากรรมนะครับขอขมากรรมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเถรานุเถระนะครับขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรต่างๆขอให้ผ่านพ้นไปในวันนี้ ปีใหม่จะเข้ามาถึงนี้ วันใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ขอ ตั้งจิตว่าเราจะทำแต่คุณงามความดีนะครับ คิดดี พูดดีแล้วก็ทำดีเพราะเราจะไม่ทำสิ่งไม่ดีฮะเพราะทำสิ่งไม่ดีมันจะเป็นเหมือนหลุมนะครับอย่างที่ผมบอกนี่แหละแทนที่ว่าเราจะเกิดบนแผ่นดินที่เต็มเหมือนกับที่ดินของพี่ธงชัยเมื่อกี้นะครับท่านเกิดมาบนที่ดินที่เต็มทุกวันนี้รู้เพราะว่าท่านสามารถปลูกสร้างอะไรก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆจากบ้านหนึ่งชั้นก็เป็นสองชั้นสามชั้นจากบ้านหนึ่งหลังก็เป็นบ้านสองหลังแล้วครับแต่ว่าบ้านสองหลังต้องมีบ้านแม่บ้านคนเดียวนะพี่ธงชัย <laughs> พี่ธงชัยบอกมีบ้านสองหลังแล้วขอมีขอมีแม่บ้านสองคนได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้นะต้องมีแม่บ้านคนเดียวนะถึงมีบ้านสองหลังก็ตามนะครับแต่ที่ดินของผมเนี่ยผมเป็นที่ดินที่เป็นหลุมปลูกบ้านสร้างบ้านยังไม่ได้นะครับต้องถมดินอีกเยอะนะฮะเห็นไหมฮะ บุญเราได้ไม่เท่ากันดังนั้นผมต้องขยันมากกว่าพี่ธงชัยนะฮะ การทำบุญเหมือนกันต้องขยันมากกว่าเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบว่าบุญของคนเรานั้นมีไม่เท่ากันนะครับมีไม่เท่ากันทำบุญเหมือนกันวันนี้พี่ทำบุญยี่สิบบาทผมก็ทำยี่สิบบาทก็เหมือนกันแต่พี่อาจจะได้บุญมากกว่าผมท่านทำบุญร้อยท่านอาจจะได้บุญน้อยกว่าผมก็ได้ถ้าหากว่าบุญเก่านั้นท่านมีน้อยกว่าผมนะครับเห็นไหมฮะกำลังที่สร้างขึ้นก็จึงไม่เท่ากันนะครับดังนั้นแล้วขอแจ้งว่า เวลาอันเป็นมงคลอย่างนี้ขอเรียนเชิญเลยครับเราโชคดีทั้งหลายเราโชคดีมากมายนะครับที่ได้มีโอกาสเดินทางมาที่วัดศรีกันแห่งนี้บางคนนั้นเดินทางไปเที่ยวบางคนนั้นเดินทางไปธุระหลายท่านไปประสบอุบัติเหตุนะครับเอ่อเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ผมไปเมืองกาญไปสังขะมา ไปทำบุญตักบาตรกับพระที่ที่สะพานมอญนะครับทำบุญตักบาตรพระสะพานมอญแล้วก็ นอนหนึ่งคืนก่อนตื่นเช้ามาทำบุญตักบาตรเมื่อวานนี้นะครับพอทำบุญตักบาตรเสร็จก็ เดินทางกลับมาขึ้นขับมาตามเส้นทางที่จะเข้าเมืองกาญเนี่ยโอ้โห ผมผมตกใจเลยเพราะอะไรไหมฝั่งตรงกันข้ามครับ ที่สวนทางผมเนี่ยผมขับเข้ามาเมืองกาญใช่ไหมเขาขับรถย้อนผมมาเนี่ย เป็นทางโค้งเขาชนแบรีเออร์ แล้วก็รถก็พลิกคว่ำหงายท้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะอยู่ขอบเกือบตกเหวเกือบตกลงไปข้างล่างนะแล้วก็คิดว่าคงถ้าในรถมีผู้โดยสารสักกี่คนก็คงจะจบแค่นั้นนะ ผมคิดว่าผมเองก็ตั้งใจไปไปทำบุญแล้วก็ไป ไปไปเที่ยวปีใหม่ด้วยว่างั้นเถอะช่วงเทศกาลปีใหม่แต่ถามว่าคนนั้นเนี่ยเขาก็คงตั้งใจจะไปทำบุญเหมือนกันเพราะวันนี้เป็นวันสิ้นปีใช่ไหมเขาเดินทางเมื่อวานเดินทางไปเนี่ยวันนี้เขาคงจะไปทำบุญตักบาตรเหมือนกันน่ะแต่เขาไม่มีโอกาสแล้วครับ ไม่มีโอกาสได้ทำบุญแล้วครับอย่างนี้ผมถึงยกตัวอย่างว่าพวกเราทั้งหลายที่เดินทางมาในที่นี้เป็นผู้ที่มีบุญแล้วเดินทางมาถึง แล้วต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มีโอกาสได้ทำบุญต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มีโอกาสสวดมนต์เจริญภาวนาท่านพระอาจารย์ท่านก็จะนำพวกเราในการปฏิบัติ สมาทานศีล เข้าวิปัสสนานะครับเจริญกรรมฐาน การเจริญกรรมฐานนั้นกุศลนะครับฟังให้ดีเลยนะครับกุศลนั้นท่านไม่ต้องไปนั่งภาวนาเป็นวันๆ นะครับไม่ต้องไปนั่งเป็นชั่วโมงกุศลอันเกิดนั้นเพียงแต่ได้ขณิกะสมาธิขณิกะสมาธิคืออะไรอะท่านนาย ขณิกะสมาธิก็คือ ขอให้จิตแวบหนึ่งเนี่ยเราได้สติ ให้สติเราอยู่กับตัวนะครับให้จิตเป็นสมาธิ ได้แค่ขณิกะสมาธินะครับภาษาโบราณเขาบอกว่า เพียง งูกระดิกลิ้น อะไรกระดิกหูนะ งูแลบ ช้างกระดิกหู อ่าช้างกระดิกหูแป๊บหนึ่งเนี่ย งูแลบลิ้นแป๊บหนึ่งเนี่ย เห็นเห็นเคยงูเห็นงูแลบลิ้นไหม อ้าปากเนี่ยฟับๆอย่างเงี้ย ถ้าจิตของเรานะครับได้ขณิกะสมาธิ แค่เพียงเท่านี้ขณะที่ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานแล้วนะครับก่อนที่เราจะอธิษฐานเนี่ยท่านจะได้นำเรากล่าวสมาทานก่อน ท่านจะนำเรากล่าวสมาทานไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราอ่ะฉันนั่งสมาธิอย่างนี้แล้วเนี่ยฉัน ได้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 ขณิกะสมาธิได้บุญแล้วไม่ใช่นะครับ การที่ท่านนำเราเนี่ยท่านจะอธิษฐานบุญกราบถวายแสดงความเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็กล่าวคำอธิษฐานว่าเราเนี่ย จะเข้าสู่สมาธินะครับเมื่อเราเข้าสู่สมาธิแม้แต่เราได้แค่ขณิกะสมาธิบุญก็เกิด มหากุศลแล้วนะครับเขาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ เขาเปรียบเทียบบอกว่าอย่างที่ผมพูดให้ฟังบุญมีหลายลำดับถูกไหมฮะ มีหลายลำดับอย่างนี้ว่าการทำบุญทำทานสมมุติเราเราทำร้อยบาท เปรียบเทียบเป็นราคาเงินนะ เราทำบุญด้วยราคาด้วยหนึ่งร้อยบาทด้วยการทำทาน แต่การทำบุญอีกอย่างที่จะได้บุญเยอะก็คือการถือศีล การสมาทานศีลเมื่อรักษาศีลเนี่ยบุญจะได้มากกว่าการทำทานหนึ่ง บางท่านบอกสิบเท่าบางท่านร้อยเท่าอ่ะผมเอาแค่สิบเท่า สิบเท่าของหนึ่งร้อยเท่าไหร่ฮะ การถือศีลได้บุญเท่าไหร่ สิบเท่าของหนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่พี่ธงชัย พี่ตอบดังๆให้ผมชื่นใจแสดงว่าพี่ฟัง
หนึ่งพันครับหนึ่ง หนึ่งพันครับ
ใช่ไหมฮะ การทำทานได้บุญหนึ่งร้อยใช่ไหมฮะแต่การถือศีลเขาบอกได้บุญสิบเท่าของการทำทานก็เท่ากับการถือศีลได้บุญ หนึ่งพันถูกไหมฮะ อ่าเป็นลำดับแล้วนะทานหนึ่งร้อย ถือศีลหนึ่งพันใช่ไหมถามว่าถือศีลทำทำทานไหม โอ้โหมานั่งคิดนะคนที่เขาถือศีลน่ะ อย่างอย่างพระอาจารย์เราเนี่ย พระภิกษุสงฆ์หลายๆรูปเนี่ย นอกจากท่านจะเป็นผู้ถือศีลแล้ว ท่านยังเป็นผู้ทำทานด้วย เห็นไหมฮะ ถ้าเราทำทานแข่งกับท่านเราเราทันท่านไหมเนี่ย โอ้ยากนะ ถูกไหมฮะ เพราะเราทำบุญหนึ่งร้อยพระอาจารย์ท่านพระภิกษุสงฆ์ท่านทำบุญหนึ่งร้อย ท่านเป็นผู้ถือศีลด้วย และท่านก็เป็นผู้ทำทานด้วย เห็นไหมฮะ บุญมันเกิดขึ้นลำดับอย่างนี้ ผมกำลังจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าบุญเมื่อเป็นลำดับจากทานจากศีล ต่อไปก็คือบุญอันเกิดจากการ อะไรพี่ ทานศีล ภาวนา บุญอันเกิดจากภาวนานี้ได้กี่เท่าของการถือศีลรู้ไหมฮะที่เขาสอนกันมาเนี่ย สิบเท่าของการถือศีล เห็นไหมฮะ บุญอันเกิดจากการเจริญภาวนาได้สิบเท่าของศีลเท่ากับหนึ่งร้อยเท่าของทาน เห็นไหมฮะ และพระภิกษุสงฆ์ท่านหนึ่งท่านทำทานสองท่านถือศีลปฏิบัติธรรมรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสามท่านเป็นผู้เจริญภาวนา ใช่ไหมฮะ ท่านเป็นผู้เจริญภาวนาบุญกุศลแรงมหาศาลไอ้เราเนี่ยเทียบไม่ได้ ดังนั้นเราต้องเป็นศิษย์อย่างเดียวตามท่านให้ทันท่านเจริญภาวนานะผมนั่งด้วยครับท่านนำเราปฏิบัติธรรมผมทำตามด้วยครับอย่างน้อยก็ไปคู่กับท่านละเราอาจจะถือศีลแปดท่านถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ไม่เป็นไรถือศีลเหมือน ท่านได้เท่าไหร่ก็ขอด้วยแหละครับท่าน <laughs> ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการ มาการได้มาแห่งบุญนะครับการได้มาแห่งบุญก็คุยเรื่องเดียวผม อะไรนะ ให้ผมไปคุยเรื่องอะไรมันก็ไม่ใช่ นะ เป็นพูดไปเพื่อให้ทุกท่านมีกำลังใจนะครับในการ บุญกุศลไม่ว่าเกิดจากการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา นะครับและวันนี้เราได้มาร่วมในพิธีอันเป็นมงคล เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าบทสวดมนต์ที่ท่านจะเจริญนี้ล้วนแต่เป็นบทที่ ให้ชีวิตของเราเป็นมงคลนะครับแต่จะเจริญบทไหนบ้างเนี่ยล้วนแต่อยู่ในหนังสือทั้งนั้นเลยนะครับ อาเชิญครับท่านทนายวสันต์ก็เป็นเพื่อนกันเป็นรุ่นพี่นะครับทนายคนหนึ่งที่ดูแลวัดศรีกันของเราเหมือนกันเป็นกรรมการเหมือนกันนะครับขอเชิญปะกับญาติโยมสาธุชนสักนิดหนึ่งนะครับขอเชิญครับคุณวสันต์ครับ
คุณมากนะครับ ผมประสันฝีมือช่างไวยาวัจกรวัดศรีกันนะครับ แล้วก็ ที่วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญนะครับ เพราะว่า ทางสำนักพุทธนะครับได้มีหนังสือไปทั่ว ทั่วโลกนะครับ ที่ วัดทั่วโลกจะต้องวันนี้จะต้องจัดในเรื่องของการสวดข้ามปี แล้วก็วัดที่อยู่ในประเทศทุกวัดนะครับ ต้องจัดนะครับในการ สวดมนต์ข้ามปีนะครับทำไมถึงต้องจัดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มันมีความจำเป็น และมีความสำคัญนะครับในการดำรงชีวิตเราเนี่ยอยู่มายาวนานหนึ่งปี นะครับเสร็จแล้วก็จะทะลุไปอีกปีหนึ่งนะครับเราก็นึกถึงคุณงามความดีที่เราทำไปทั้งหมดนี่แหละข้ามไปให้มันมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ นะครับเป็นเจตจำนงนะครับร่วมกันนะครับ ทุกฝ่ายเลยนะครับ ทางวัดนะครับแล้วก็ทางสำนักพุทธแล้วก็ทางส่วนทุกส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็คือมุ่งในเรื่องของความมุ่งหมายในเรื่องของความสัมพันธ์ นะครับแล้วก็อีกสำคัญที่สุดนะครับการสวดมนต์เนี่ยมันได้อะไรบ้าง สวดมนต์ข้ามปีเนี่ยนะครับผมผมชอบมากเลยนะครับหนังสือ ที่จากหน้าวัดเนี่ย นะครับมีทั้งหมดอยู่สิบสามข้อครับ มันเป็น ก็ อานิสงส์นะครับของการสวดมนต์ที่เรามาสวด มัน ถึงสิบสามข้อนะครับข้อสุดท้ายก็ยังที่ ทนายท่านบอกเนี่ยแหละนะครับมันก็สรุปเลยนะครับมันเป็นทางที่จะทำให้หลุดพ้นนะครับ เลยนะครับท่านลองดู นะครับหนังสือนี้เป็นหนังสือที่มีความสำคัญมาก นะครับทุกวัดครับไปวัดโพนะครับผมไปวัดโพมาวัดโพก็จัดนะครับคืนนี้มันกันแต่เมื่อวานนี้เขาเปิดพิธี ครับเกี่ยวกับเรื่องการเฉลิมฉลองศรัทธาอะไรต่างๆที่ให้คนไปเที่ยวกราบไหว้บูชา เห็นนะครับผมก็มาที่นี่มาวัดเรานะครับก็ ผมอยาก ที่มีสำคัญมากนะครับเเราก็พูดง่ายๆว่าเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้มันให้มัน ที่เลยนะครับ วันนี้ก็พระคุณเจ้านะครับแล้วก็ อุบาสกอุบาสิกานะครับผมก็ อยากจะให้ มาทยอยกันมานะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งนะครับแล้วก็ท่านทนายวรพลท่านก็พูดถึงเรื่องบุญไปหมดแล้วนะครับบุญนี่สำคัญนะครับผมก็เพิ่งกลับมาจากอินเดียนะครับไปอินเดียมา ไปสังเวสีเมื่อวันที่ยี่สิบห้านี้กลับมาไปสองนะครับไปสังเวสี นะครับนี่ก็ไปไปที่ สังเวสีทุกทุกที่ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พระพุทธเจ้านะครับตรัสประสูติตรัสรู้ปรินิพพานไปครบหมดเลยนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับอันนี้ก็ขอบุญกุศลนะครับที่ท่านมาวันนี้นะครับ ก็ได้จงบังเกิดขึ้นนะครับกับท่านนะครับแล้วก็สิ่งดีสิ่งงามก็ให้ไหลมานะครับอย่างตัวท่าน นะครับอย่างที่ท่านบอกนะครับคือทางทนายปรพลบอกนะครับวันนี้นะครับก็คือ ตั้งใจ ลภาวนา มาที่ตัวเรานะครับไม่อยู่ที่ใครนะครับแต่ว่าอันหนึ่งที่ในหนังสือเล่มนี้ บอกว่าเออการที่เรามาทำอย่างเงี้ยมันมีบารมีถึงพ่อถึงแม่แผ่กระจายไปถึงครอบถึงครัวได้ วันนี้ก็ถือว่าเราวันนี้ได้มาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวด้วยนะครับเพื่อพ่อแม่เราด้วย นะครับเพราะท่านก็เลี้ยงเรามาดูเรามาแล้วท่านบางท่านท่าน แล้วนะครับ บางท่านก็ยังอาจจะมีชีวิตอยู่อย่างนี้ก็เป็นการแผ่บุญไปนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับก็คือดีใจนะครับ วันนี้ที่ได้มากันนะครับแต่ก็อยากให้ ไปกันเรื่อยพอโต๊ะเยอะเลยนะครับผมมาตั้งแต่ตอนบ่ายรู้สึกจะบ่ายโมงนะครับมาดูตรงนี้ นะครับก็เห็นมีโรงทานนะครับมีน้ำชากาแฟอยู่ข้างนอกนั่นแหละครับแล้วก็ ตอนเย็นก็เลยกลับมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าผม เราวัดนะครับ จริงๆมีมีแบบเดิมทีนี้เราไม่ได้ทำนะครับคือได้สายสิญจน์ ปกติทำทุกวัดก็จะทำเป็นได้สายสิญจน์ บางทีเราไม่ไม่มีเวลา ครับทำแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอันนี้บางทีก็จะเห็นมีมีได้สาย วัดนะครับแต่ว่าเราไม่เป็นไรครับก็คือเราอยู่ที่ใจ นะครับอยู่ที่ใจ อยู่ ตั้งใจของเรานี่แหละนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณท่านทนายวสันต์นะครับยังมีเวลาอีกอีกสักเล็กน้อยนะครับขอขออนุญาตเราจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้เลยนะครับหลายท่านลองดูนะครับเพราะว่าเผื่อเผื่อพระอาจารย์ท่านไม่ได้เทศถึงข้อนี้เพราะวันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านจะแสดงธรรมบทไหนยังไงนะครับ ที่เมื่อกี้ผมได้คุยถึงว่าเรามีโอกาสเดินทางมายังสถานอันเป็นมงคลแล้วพระพุทธองค์ทรง ทรงเมตตานะครับให้ธรรมะกับพวกเรามามีบทหนึ่งที่ผมพูดถึง คือ คนดูในหนังสือนี้ผมไปเปิดดูช่วงที่ท่านนายวสันต์คุยอยู่ไม่ผมเปิดดูแล้วนะครับอยู่นะครับ อยู่ในหน้าสิบสองลองเปิดดูลองเปิดตามผมดูนะฮะ อยู่ลงหน้าหน้าสิบสองครับ เห็นไหมฮะ เจอยัง อ่าหน้าสิบสองเห็นไหมฮะ ซึ่งหน้าสิบสองนี่แหละเป็นมงคลที่พระพุทธองค์ทรงเทศสอนไว้นะครับให้กับ เศรษฐีให้กับมานพ ที่ในอยู่ในช่วงนั้นประวัติผมก็ลืมแล้วว่ายังไงนะแต่ว่าท่านพระพุทธทรงทรงสอนบทนี้แหละครับเห็นไหมที่ผมบอกว่า พระหูเทวามนุสาจะมังคลานิ อาจินตยุงอากังขมานา โสตถา พลูหิมังคละมุตตมังนะครับซึ่ง แปลเป็นบทความนะครับมงคลสามสิบแปดประการเริ่มต้นตั้งแต่ อเสวนาจะพาลานังเห็นไหม บัณฑิตตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังเห็นไหม แล้วก็ข้อต่อไปนอกนอกจากอเสวนาไม่ไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิตแล้วนะครับต่อไปคือปฏิรูปเทสวาโสเมื่อกี้ผมลืมภาษาบาลีไปผมพูดถึงประเทศเลยอันนี้แหละครับปฏิรูปเทสวาโสนี่แหละนะครับอยู่ในประเทศอันสมควรปุเพจักกตะบุญญาตาเห็นไหม ถือการปฏิรูปเทสวาโสเนี่ยโชคดีที่เราเกิดในเมืองไทยที่เราไม่โชคร้ายไปเกิดที่อิสราเอลเห็นไหม ประมาณนั้นนะครับคำแปลก็คือเราได้เกิดในประเทศอันสมบูรณ์อันดีแล้วนะครับและเราก็ได้อยู่ในภูมิประเทศอันสมควรแก่อาชีพแก่ในฐานะของตัวเรานะครับอันนี้เป็นมงคลอย่างหนึ่งของชีวิตเราเลยนะเอาไปต่ออีกนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวได้ใกล้จะได้เข้าสู่พิธีการละ อัตตะสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังเห็นไหม อัตตะสัมมาปณิธิ ก็คือ การ อาชีพสัมมาปณิธิอัตตะก็คือการเลี้ยงตัวตนนะครับการเลี้ยงตัวตน ก็คือการเลี้ยงชีพด้วย ด้วยด้วยสุจริตอย่างนี้เป็นต้นนะครับและต่อไปก็พหุสัจจะสิบปัญจะวินโยจะสุสิกิโตอันนี้หลายข้อเลยนะบรรทัดเดียวในหลายข้อเลยพหุสัจจะเนี่ยก็คือ เป็นผู้รอบรู้พหูสูตรหรือว่าศึกษาเล่าเรียนใช่ไหมสิบปัญจะนี่สิบปันเนี่ยหมายถึงประมาณนะครับ ผมผมอ่านคร่าวๆว่าประมาณสิบนิ้วใช้สิบนิ้วของเราเนี่ยนะครับในการประกอบอาชีพในการเรียนรู้ในการศึกษาอย่างนี้วินโยจะสุสิกิโตใช่ไหมวินโยก็คือศึกษาวินัยกฎระเบียบต่างๆใช่ไหมสุสิกิโตก็ศึกษานะครับวินโยวินโยก็คือศึกษาวินัยต่างๆกฎระเบียบต่างๆเขามีระเบียบอะไรบ้างเขามีกฎว่า ตรงนี้นะเราก็ควรจะรู้ไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลย เป็นมนุษย์แล้วไม่รู้รู้เกณฑ์อะไรเลยอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับเราก็ควรจะศึกษาข้อนี้ ต่อไปก็คืออะไรสุภาษิตาจะยาวาจาเห็นไหมสุภาษิตก็ควรจะศึกษาเขามีสุภาษิตว่าไว้อะไรบ้างโอ้โหเนี่ยครับไปอ่านเอาเองครับหรือหนังสือเล่มนี้ทางวัดแจกไปเนี่ยอย่าลืมว่าอ่านตามบทนี้นะครับบทมงคลสามสิบแปดประการอันนี้ก็จะได้ธรรมะอย่างยิ่งเลยเพราะว่าบทนี้บทเดียวเนี่ยพระท่านเทศได้สามสิบแปดกันเลยนะ ขึ้นธรรมาสน์สามสิบแปดรอบเลยนะพระคุณเจ้าเทศนะ นะครับอันนี้ ดูดูนาฬิกาแล้วน่าจะสองทุ่มแล้วใช่ไหม ก็ใกล้แล้วครับใกล้ได้เวลาแล้วนะครับก็ขออาราธนาพระคุณเจ้านะครับที่ได้รับการอาราธนานิมนต์ไว้แล้วนะครับกำหนดการไว้แล้ว นะครับเมื่อได้ยิน ได้รับทราบจากการใช้เสียงขนาดนี้นะครับขอใช้เสียงนี้ในการอาราธนาพระคุณเจ้า ที่เป็นพระพิธีนะครับขออาราธนาลงสู่ลานกุศลของวัดศรีกันพุทธสยามเรา ในการ สวดมนต์ข้ามพิธีการสวดมนต์ข้ามปีนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มนะครับ เราก็จะเข้าสู่พิธีการเลยนะฮะ ซึ่งขณะนี้หลายท่านอาจจะว่าโอ้ยคนน้อยเนาะปีนี้ไม่จริงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ หลายคนบอกสวดมนต์ข้ามปีขอมาสวดแค่ครึ่งชั่วโมงพอ มาตอนห้า